เพราะละมุดเกรงว่าสิ้นสุดรอมฎอนแล้วเราจะไม่มีโอกาสไปปิ้งย่าง เพราะอีกไม่นานเนี่ยหน้าร้อนก็ใกล้จะเข้ามาแล้ว เมื่อสัปดาห์ก่อนหรือหลายวันมาแล้วเนี่ยฮีก็เลยตัดสินใจพาพวกเราไปละศีลอดที่สวนสาธารณะที่ชาจาค่ะ ในวันนั้นเราก็ไม่ได้เตรียมเนื้ออะไรไปกันเยอะนะ เพราะว่ามีแค่ครอบครัวเรา และอย่างเวลาถือศีลอด ถ้าได้กินจริงๆเนี่ยเราก็กินกันได้ไม่เยอะค่ะ ในวันนี้น้องมินนาก็ช่วยพ่อเอาเนื้อเสียบไม้ปิ้งนะ KhunTao ไม่ทำอะไรค่ะ ขอเป็นคนถ่ายวิดีโออย่างเดียว ส่วนเจ้าตาต้าเนี่ยก็ให้ดูแลน้องมารยำจอมสนจ้า พอลูกโตแล้วเนี่ยก็จะมีคนมาแบ่งเบาภาระของแม่มากขึ้น ถึงแม้ว่าในความเป็นจริงอีกมุมหนึ่งนั้น เราต้องคอยสั่งคอยบอกจนปากเปียกปากแฉะ อะอย่างไรก็ตามอากาศช่วงสัปดาห์ก่อนค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวไม่ร้อนไม่หนาวจนเกินไปเหมาะสำหรับการไปปิ้งย่างมากๆ ในวันนั้นเราไปถึงสวนประมาณสี่โมงเย็นได้ ก็พบว่ามีคนน้อยมาก ยังคิดอยู่เลยว่าเอ๊ะจะมีเราเป็นครอบครัวมุสลิมครอบครัวเดียวหรือเปล่า แต่หารู้ไม่ว่าพอประมาณห้าโมงกว่าๆนะคะ ก็เริ่มมีครอบครัวมุสลิมอื่นๆเนี่ยเข้ามามากขึ้นค่ะ แต่โดยมากแล้วเขาก็จะเตรียมอาหารกันมาจากบ้านเพื่อที่จะมาละศีลอด ไม่ได้มาปิ้งย่างแบบบ้านเราค่ะ ตอนแรกก็บอกพ่อละมุดเหมือนกันว่าเราทำอาหารไปนั่งกินที่นั่นเถอะง่ายดี แต่พ่อละมุดเขาอยากจะปิ้งย่างค่ะ เราก็เลยปล่อยให้เขาปิ้งย่างอย่างมีความสุขส่วนเราและลูกๆก็มาเดินเล่นกันในสวนค่ะชอบมากๆเลยเวลาที่มีคนไม่เยอะแบบนี้นะคะ เหมือนสวนนี้เป็นของเรา และก่อนที่จะเข้าสู่เวลาละศีลอดนะ พ่อละมุดก็ปิ้งย่างทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ก็เป็นเนื้อย่างนะคะ แล้วก็ไก่ย่างที่ค่อนข้างจะไหม้ ไส้กรอกก็ไหม้มาก KhunTao ต้องมากรีดส่วนที่ไหม้ออก วันนี้เตรียมน้ำจิ้มแจ่วมาอีกแล้ว แล้วก็มีข้าวเหนียวด้วยค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่เราละศีลอดนอกบ้านกันอีกแล้ว แล้วตอนละหมาดเราก็ละหมาดกันที่สวนเลย และในวันนี้ก็เป็นวันเกิดน้องมินนาเนาะ เราก็จัดกันง่ายๆมากเลยปีนี้ เค้กซื้อจากซูเปอร์มาร์เก็ตราคาถูกๆนั่นแหละค่ะ ส่วนเทียนก็ซื้อที่สวนเลย พวกเราก็หัวเราะขำขันกันกับขนาดของเทียนเนาะ มันก็จะเหมือนเทียนที่เรามักจะมีติดบ้านไว้เวลาไฟดับอะ สมัยก่อนเนี่ยบ้านKhunTaoก็จะใช้แบบนี้แหละ ลูกๆเริ่มโตแล้วนะคะ เราก็จะไม่ได้ซีเรียสกับการจัดงานวันเกิดอะไรมากมายนัก ก็ทำเฉพาะกันในครอบครัวแบบเออ ให้รู้ว่าเราไม่ลืมวันสำคัญของกันและกันนะ วันเกิดของมินนะแต่มารยำเป่าค่ะ เพราะจริงๆแล้วทุกวันคือวันเกิดของน้องมารยำ นางเป็นพวกชอบแย่งซีน วันเกิดใครนางก็จะบอกว่ามันเป็นวันเกิดนาง เราก็เลยบอกนางว่าโอเค ทุกวันเป็นวันเกิดของหนูลูก